เบนไวท์กองหลังของไบรตันกลายเป็นผู้เล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมควรเซ็นสัญญามาร่วมทัพมากที่สุดในซัมเมอร์นี้จากการสำรวจของเว็บไซต์พนันอย่างถูกกฎหมายในอังกฤษตามรายงานจาก Manchester Evening News เว็บไซต์ มายเบตติ้งไซต์ ดอท ซี โอ ดอท ยู เค ได้ทำการสำรวจว่านักเตะคนใดที่แมนยูไนเต็ดควรดึงมาร่วมทีมมากที่สุดในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ คำตอบที่ได้ก็น่าประหลาดใจเล็กน้อย โดยนักเตะที่ทัพปีศาจแดงควรเซ็นสัญญามากที่สุดกลายเป็นเบนไวท์ซึ่งได้รับคะแนนมากที่สุดที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นเจดอนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษของดอร์ทมุนด์มีคะแนน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสามคือเซอร์คิโอรามอส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับที่รองลงมาคือแฮร์รี่เคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แจ็คกิลลิต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แดนนี่อิง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อารอนแรมซี่ สิบเปอร์เซ็นต์ และทาริกแรมตี้ แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับเบนไวท์มีข่าวกับลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเลกุน่าโซชากำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เพื่อดึงมายืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายในซีซั่นหน้า หลังจากที่นักเตะที่มีอยู่อย่างวิกตอร์เดเดเลฟและเอริกไบยี่ยังโชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอ รวมทั้งฟิลโจนที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักและยังไม่ได้ลงสนามให้กับทีมเลยในฤดูกาลนี้ โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำเอาแฟนบอลเรดอาร์มี่ถึงบางอ้อว่าทำไมลีลาไม่ซื้อลูกน้องเก่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาร่วมทัพสักทีทั้งที่ผลงานก็อยู่ในระดับปรากฏการณ์ ซึ่งคำเฉลยคือว่าเพราะหัวหอกนอร์เวย์มีปัญหาที่หัวเข่าตอนช่วงเริ่มต้นอาชีพ งานนี้จึงต้องรอบคอบเอาไว้ก่อนแต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการรียูเนียน โซชาเป็นคนให้โอกาสฮาแลนด์แจ้งเกิดที่โม ในลีกนอร์เวย์จากนั้นหัวหอกหนุ่มรายนี้ก็ไต่เต้ามาสร้างชื่อกับเรดบูลซาบวกต่อด้วยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และคาดว่าจะมีดีลใหญ่ในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็ทำให้แฟนบอลแมนยูตั้งคำถามต่อบอสวัย สี่สิบแปด ว่าเมื่อผลงานของฮาแลนด์ร้อนแรงขนาดนี้ทำไมยังคงนิ่งเฉย ซึ่งโอเลกุน่าโซชาก็ได้ชี้แจงว่าเพราะทราบเบื้องลึกที่หลายคนในวงการไม่รู้และมันก็คือข้อมูลที่สำคัญด้วย มอนั่นก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ตอนอายุ สิบหก ปี แน่นอนพวกคุณอาจไม่ทราบว่าเขามีปัญหาการบาดเจ็บ เออริงเบลติดลมเพราะเจ็บเข่าช่วงขึ้นมาแรกๆ แต่สิ่งที่ผมเห็นนอกจากเรื่องนั้นก็คือเด็กมันมีทัศนคติที่ดี ผมยังจำได้ หมอนั่นเผาใส่แข้งซีเนียร์ตัวใหญ่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและกองกลางจนล้มลุกคลุกคลาน และเออร์ลิงยังไปสะกิดให้รุ่นพี่ลุกขึ้นมาสู้ต่อ เขาเกิดมาเป็นผู้ชนะจริงๆ แน่นอนบุคลิกภาพโดดเด่น ฮาแลนด์พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วว่าเป็นนักเตะที่ดีแค่ไหน จำได้ตอนเล่นยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเจอกับเซนิส ผู้ตัดสินในวันนั้นเดินมาสะกิดบอกหลังจบแมตช์ว่า ไอเด็กนี่ไม่นานคงมีโอกาสเตะแชมเปี้ยนส์ลีก ก็ยิ้มให้ตามมารยาท เพราะเรื่องนั้นเราทราบดีอยู่แล้ว เด็กมันนิสัยใจคอยอดเยี่ยมจริงๆ ก็ต้องยกเครดิตให้กับอัลฟี่ คุณพ่อที่สอนลูกมาแบบดั้งเดิมเรื่องสัมมาคารวะ แต่ก็ไม่สูญความเป็นผู้ชนะ มีกระแสข่าวมาว่าดอร์ทมุนด์ตั้งราคาขายฮาแลนด์ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เพราะทราบว่ามีความต้องการสูงมากจากหลายค่าย อีกทั้งเป็นหน้าร้อนสุดท้ายสำหรับกอบโกย ก่อนเข้าเงื่อนไขค่าฉีกสัญญา หกสิบห้า ล้านปอนด์ในปีหน้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์เชื่อมั่นว่าพวกเขาจะสามารถรั้งตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าคนสำคัญเอาไว้กับทีมได้ต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาล ท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว แฮร์รี่เคนเคยออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับอนาคตในถิ่นนอร์ทลอนดอนว่าเขาอาจจะย้ายทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ และตามล่าหาความสำเร็จ หากสโมสรยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้สักที ด้วยเหตุนี้ทำให้แมนยูไนเต็ดและแมนซิตี้ตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวกองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้มาตลอดเกือบทั้งฤดูกาล อย่างไรก็ตามคาดว่าสเปอร์จะยังไม่ปล่อยให้นักเตะย้ายทีมง่ายๆหลังจบซีซั่น ผู้บริหารระดับสูงของไก่เดือยทองเชื่อว่าโอกาสที่เคนจะย้ายไปเล่นให้กับสองมหาอำนาจจากเมืองแมนเชสเตอร์นั้นมีไม่มากนัก นอกจากว่าทั้งสองสโมสรจะยอมทุ่มเงินอย่างบ้าเลือดให้กับแดเนียลเลวีเจ้าของทีมพิจารณาเท่านั้น แหล่งข่าวภายในสโมสรยังกล่าวต่ออีกว่าพวกเขาไม่คิดว่าจะมีสโมสรไหนที่พร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อตัวนักเตะในช่วงที่สภาพเศรษฐกิจกำลังตกต่ำ ซึ่งเป็นผลจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตอนนี้อย่างแน่นอน และด้วยสัญญาที่ยังเหลือกับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เชื่อว่าเจ้าตัวจะยังค้าแข่งกับทีมต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาล สื่อฝรั่งเศสเปิดเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอเพื่อทาบทามเซอร์คิโอ อาเกโรกองหน้าของแมนซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองมาร่วมทีมในซีซั่นหน้า อาเกโรแถลงการยืนยันว่าตนจะย้ายออกจากแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากไม่ต่อสัญญาที่กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์พร้อมเป็นการปิดฉากช่วงเวลา สิบ ปีในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ส่งผลให้มีข่าวว่าบรรดาบิ๊กทีมของยุโรปไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด อินเตอร์มิลาน ยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์แมง และเชลซี ต่างสนใจเซ็นสัญญากับแข้งวัย สามสิบสอง รายนี้ไปร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัว และได้ติดต่อไปหาอาเกโรบ้างแล้ว ล่าสุดคือฟุตโตแมคาโตสื่อแดนน้ำหอมรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่อริร่วมเมืองของแมนเชสเตอร์ซิตี้คืออีกหนึ่งทีมที่ยื่นข้อเสนอเพื่อทาบทามให้อาเกโรย้ายข้ามฟากมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซีซั่นหน้า พออิน อดีตแข้งปีศาจแดงเคยแสดงความเห็นเรื่องที่การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะดึงอาเกโรมาร่วมทีม ถ้าเขาต้องการอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไป และเขาอาศัยอยู่ในแมนเชสเตอร์ ดังนั้นผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่เลวร้าย หากแมนยูไนเต็ดคว้าอาเกโรมาร่วมทีม ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวชื่อดังออกมายืนยันเรื่องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจจะเซ็นสัญญากับเซอร์คิโอ อาเกโรกุลกองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือ ก่อนหน้านี้สื่อในฝรั่งเศสเปิดเผยรายงานสุดช็อกว่าปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนอเพื่อทาบทามดาวเตะอาร์เจนตินของทีมคู่ปรับร่วมเมืองเพื่อดึงมาล่าตะข่ายในซีซั่นหน้าหลังจากเจ้าตัวออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าเตรียมอำลาทีมเรือใบสีฟ้าหลังจบฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตาม ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังได้ยืนยันผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวแล้วว่าข่าวดังกล่าวเป็นเพียงข่าวลือซึ่งในความเป็นจริงแล้วนักเตะกำลังเปิดการเจรจากับบาร์เซโลนารวมถึงทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปเวลานี้ โอเลกุน่าโซชานายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุตนเคยเลิกสนใจนักเตะที่จะเล็งดึงมาร่วมทัพเพราะแข้งรายดังกล่าวไว้ผมทรงโมฮิแกน ซึ่งเหมือนเป็นการสื่อว่าเขาเข้มงวดเรื่องวินัยในระดับหนึ่ง ก่อนที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นโซชาเคยผ่านการคุมบังเหียนโมและคาร์ดิฟซิตี้มาก่อน ซึ่งสมัยทำงานกับโมเขาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งจากการพาทีมได้แชมป์ลีกสองครั้งแชมป์ฟุตบอลถ้วยอีกหนึ่งครั้ง โซชากล่าวระหว่างไปร่วมงานถามตอบกับทาง Sky Sports สื่อกีฬาชั้นนำของอังกฤษ มีครั้งหนึ่งที่ผมไปดูฟอร์มของนักเตะแต่ตอนนั้นเขาเดินออกจากห้องแต่งตัวหรือไม่ก็ออกจากอุโมงค์เพื่อลงสนามในสภาพที่ไว้ทรงผมโมฮิแกนเอาไว้ด้วย มันเกิดขึ้นในตอนที่ผมยังทำงานอยู่ในนอร์เวย์เมื่อเห็นเช่นนั้นผมก็หันไปพูดกับแมวมองของผมทันทีเลยว่ากลับบ้านกันเถอะฉันไม่สนใจหมอนี่แล้ว มันเป็นทริปการดูฟอร์มที่สั้นมากๆ โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าจากดอร์ทมุนด์ที่กำลังตกเป็นข่าวลือร่วมกันฉายแววนักเตะระดับโลกให้เห็นตั้งแต่สมัยเด็กเลยทีเดียว ผมรู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าฮาแลนด์จะเติบโตเป็นกองหน้าระดับท็อปของโลกได้ เพราะบุคลิกของเขามันบ่งชี้ออกมาแบบนั้นชัดเจน ฮาแลนด์เปิดตัวกับทีมระดับอาชีพเมื่ออายุ สิบหก แต่โชคร้ายที่บาดเจ็บรุนแรงบ่อยครั้งบริเวณหัวเข่า ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสุดๆ ของเด็กชายคนหนึ่งที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ แต่จิตใจของเขาแข็งแกร่ง จนก้าวข้ามทุกอุปสรรคได้สำเร็จ สมัยที่เราทำงานร่วมกัน ฮาแลนด์ยังอายุน้อยอยู่มาก แต่เขาใช้พรสวรรค์อันสูงส่งนั้น เล่นงานเพื่อนร่วมทีมที่เป็นกองหลัง และมิดฟิลด์ตัวรับจนล้มระเนระนาด เท่านั้นยังไม่พอ บอกให้รีบลุกขึ้นมาดวลกันต่ออีกต่างหาก ซึ่งนี่แหละคือคาแรคเตอร์ของผู้ชนะอย่างแท้จริง